สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะนี่นะคะไทยบ้านนอกนะคะ ทนไม่ไหวกับสิ่งรบเร้าของลุงพลเรื่องกินข้าวนะคะ ก็เลยต้องมากินด้วย
กินมังทุกอย่าง
เป็นอย่างเรา26นี้25นี่ก็ล่างท้องแล้ว
ยังเอาคำยังไงรถ
เทศกาลจีนเด้อพี่น้อง มีคำใหญ่อุ้ยอุ้ย
เราดูด้วยความเงียบนะครับผม
กินแต่ผักไม่นอกเออ
พี่น้องพี่น้องใส่เปิดแฟลชเปิดไฟใส่กันไหม
ว่าไปเลยว่าไป
เปิดแฟลชใส่
เปิดแฟลช
มีคนถึงกับหันหลังให้ลุงพัน
ไม่ต้องขึ้นหลังให้ลุงพันแล้ว
ไม่
ต้องกล่องเพิ่นบ่ มันต้องกล่องเพิ่นบ่
ส่องบ่
ต้องกล่องเพิ่น
ปินเนี่ย
นี่นะคะทำไมลุงพลจึงต้องหันหลังให้ลุงพันธุ์นะคะ
ตุ้มเอาไปสูตรแน่นะ
นิกกี้มอม
มันระเบิดนะมันระเบิดนะ
อันนี้กี้มอมแมมเลยดู
สูตรโอ้นะสูตรน้ำโอ้ใช่ไหม
นี่เนาะดูดูดูหน้านิกกี้
เข้าบอกคนนั้น
ดู แต่คนก็ปลุกปุยสวยขึ้นนะ
กลับยัง
รู้สึกว่านิกกี้จะอ้วนขึ้นหรือเปล่า
เนาะกลับยัง
ใช่ไหมเนาะนิกกี้อ้วนขึ้นไหม เนาะ
กินตลอด
ดูนะดู รู้สึกว่าเริ่มตัวใหญ่ขึ้นดูพี่น้อง
กินนม
ความกินกันนะพี่น้อง
คนเขาก็ปุยด้วย แต่วันนี้น่าจะไปเล่นดินมา
เจ้าคืนเราจะกิน
เล่นโคลนมาเล่นลงสระแน่นอนเลย ไม่ลงสระก็ลงนานี่แหละ
ยาสมอนผมว่าจะเกลือเนาะยาสมอนบ้านนี่กินเป็นหมูเลย
แล้วเราไปใช้ละเมื่อหรอ แล้วเมื่อตอนฝนตกไอ้ฝนกำลังสิตกเมื่อกี้นี่
ผู้ใด
แม่หมอน
ดูหน้าดูหน้าเรา
แล้วเมื่อตอน
เอา
ฟ้ามืดวัวดินว่าหันเราปิดรถไปเลย เราย่าน ไม่รู้ว่าเราแล่นใส่อยู่ ยายมอนละเมื่อ
อยากแล่นใส่เลยป้าให้คนแล่นใส่
ป้า คุณพี่สมอนคุณย่านป้า
เออเราเมื่อตัวเราคือเป่าขึ้นรถเก๋งแล้วเราไปกันมาตัวพอเรามาชื่อกองเวิร์นอยู่
น้ำอิ่มเลยเนาะ
โอ้ขอบคุณนะปวด
ยังอีกนะ
แต่แค่นี่ก็เป็นตะปูเนาะโอ้เนาะเกาะ ติดเหลืองนะเนาะ
มันมีเรือมือใด
นิกกี้
พอของเซอร์
ได้แล้วได้แล้วได้ของกินแล้ว
โอเค
แล้ว
ชอบเลยชอบเลย
ขอบคุณนะ FC เนาะ
มาบางวัน
นะคะ
โ
อ้ละจอมาน้ำข่อยบอก
มาดูมาเออนิกกี้นิกกี้ขาเขาเลย
ไม่ได้ห้อยนะมาห้อขาบ่
เมียเขามาเลยข้ามใส่
ไม่เมียหรอบ่เฮ้ย
นี่แล้วนี่ดิ
อ๋อมีเมียแล้วนี่กี่มีเมียแล้ว
เอ้าไม่ได้ชิดเมื่อหรอบอกที่เนี่ย
เริ่มเมื่อจะโดนแล้วนะ
อืมยังไงกินยังไง
เขากินแล้ว
ขอบคุณยังไงครับ
เย็นโอ้ยใส่รองเท้าเนี่ย
หาเก็บปลามันเปล่า
เด้อ
มันเปล่าไปหาเก็บปลา
เสื้อไม่ได้ในเสื้อผู้นี่
ต้องปล่อยละ
วันหยุดแล้วลูก
ลืมมา
ไปไปลูกเตรียม
ใส่รองเท้าไป
ไปมาซื้อหมดแล้วค่ะเดี๋ยวจบคลิปนี้ก่อน
เอาไว้แม่ครัวเพิ่นกิน
โอ้ยเอาเลย
โอ้ปลาครึ่งตัวนี่เอาเลย
มีกะเพราอยู่ลูกมีกะเพราอยู่นี่
เบิ่งหน้าก้อยฟานเหมือนยังซ้ำเก่าอยู่
โอ้คนก็ไม่ชอบไปย่างไปนะ
เออนี่ก็กินผู้เดียวบ่คุณกบนะคุณจะมากินเลยบ่
กินน้ำอยู่เด้อแซ่บแซ่บ
บ่โอ้ยขับแต่ได้
ลูกลูกเดี๋ยวว่าไปเลยว่า
อะ
เกือบไม่ได้กินกบเลย
อันกบมันกระโดดในกระถางมันได้ยินว่าจุ๊บว่าแบบก้นกบก้นกบมันกระโดดในกระถางมันนี่นะกระโดดในกระถางมันพัดเดี๋ยวหานี่เห็น
หนูเป็นแม่ครัวเด้อคือว่าปล่อยเลย
ลั่นเออลั่นทางคนที่คน
เขากระโดดหนีแล้วก็ยังไปน้ำคุบเอาอยู่สิ
ก็ปล่อยเขาโลด
บ่ก็คือเก่ามันมีเบ็ดเกาะอยู่ข้างท้อง
เบ็ดมันหักคาเดียวอยู่ในปากมันก็บลอดคือเก่าหรอกไป ขาด
มันก็เลยไปข้านขึ้นอันมองอันล่างถ้วยละกับด้าน ยังไงก็บ่เห็น
ได้บ่กี้ ฮะ นั่นบ่
แมวท้องน่ารักเหรอ ตัดแหลมจริง แมวท้อง
ปลาไทยบ้านเนี่ยตาดีไปหาเอ้ย
เอาไปขัวกินแรงครับผม เด็กมากเสร็จอยากแล้ว ทุ่มสองทุ่มหิวแล้วเจ้า เอาไปเก็บเมีย
อนุญาตเก็บเรื่องคนตาย
ครับเมียโอ้ย
คือหมาเวลาเรา
พี่ยังพี่ยังไม่บอก
น้องฟางเดินไปเอาไม้ค่ะอยู่ตรงศาลาตรงนี้ลูกมาเก็บ
ตอนคือเฮากับมื้อนี้แยกย้ายกันพักผ่อนมื้อนี้
ไม่ละตรงศาลานั่นเลย
ยังบ่ได้เลย
เอามาเก็บให้แม่
ทำงานไม่ได้
โอ้แม่เก็บรถเนี่ยนี่ตรงศาลาตรงนี้นี่
มีแนว
อากาศร้อนๆเย็นมาปะทะ
นี่ไงได้
เราก็ลงคลิปตรวจสอบคลิปอะไรประมาณนั้นว่าฝนตกตอนเย็น
แต่ตรวจสอบอยู่นี่ได้บ่เนี่ยบ่เนี่ยเต็มหลังคาอยู่นี่หัวหน้าเอ้ยไวเป็นไว
ครับ
หมูน้ำเขาอยู่บ่รหัสมันน่ะ
มือแรกยามจะเห็นแสงนั่นแหละแสง
มีของไผในมืออยู่นี่เนาะเจ้าของไผเลยเนาะ
พี่แอน
พี่แอนบอก
พี่แอนแอนซิดแล้วก็ลุง
ลุงอิน
คิดบอกไปบ่รหัส
กินปลาส้มไปเมื่อกี้
มันมาหอดนี่ไม่ได้ใส่ของลุงพลนี่หว่าลุงพูดรหัสเข้า
หิวข้าว
โอ้ยมันกลายเป็นก้อนหมู
แหลก
ไปใส่ของชิดไปใส่ของลุงพลมาใส่ว่าโอ้
อย่าดอกใส่ของ
บ้านน่ะหนาว
สำคัญคือเก่า
หนาวมากเลย ไปให้ใครขับรถไปรับลูกมา
ก่อนได้บัดนี้พากันใส่แล้วก็ว่ากัน
แยกย้ายแยกย้ายลุงบอกว่าแยกย้ายแล้ว
เชื่อม
แยกแล้วก็ย้ายก็
นี่ได้บ่อยแล้วใช่
ของที่จะบอกเออนี่
เดียว
เสื้อผ้าหนูเปียกอีกแล้วเนี่ย
รหัส
ตากไว้อะ
นู่นนี่
ครับ
เราไม่ได้บอกแล้ว
อ้าว
ใส่ไหน
วันนั้นก็เปียกเละวันนี้ก็เปียกอีก
ได้
ผมมีน้ำกันยังไงผมนั่นกับทางของชัยอยู่
เดี๋ยวไปเลย
ก็หอดีว่ะ
แล้วก็
ตากไงเพิ่งซักเมื่อเช้าไง
ของลุงผมบริษัทจ้างรหัสแต่ผมใส่ดาวสุ่มใส่ร้อยเลยเดี๋ยวขอบคุณคุณลุงคุณป้าไม่ต้องการด้วย
แสดงว่าได้แล้วบอก
ได้แล้วครับขอบคุณในความเป็นห่วงเป็นใยครับ
เดี๋ยวเราหอดเนี่ย มีนะ